โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel X MAS นะทุกคน วันนี้ เราไปขับรถเล่นกันดีกว่า นี่ก็ Mslaz พี่นะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวของแต่งที่แบบเพิ่มเข้ามาด้วย ไม่ได้แบบถ่ายตอนติดของแต่งนะ ลื่น โอ้ ตอนนี้แบบ Mslaz พี่ก็น้ำมันเครื่องมันซึมออกมานิดหน่อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่ก็ไปแต่งเพิ่มนะครับ โอ้โห คือแบบพี่บิดก็คือรอบตัดตลอดอะครับ คือพี่ว่า Mslaz พี่มันรอบสุดเร็วมากนะ ตอนนี้ก็100ละ รถพี่มันบิดได้134นะทุกคน แบบบิดสุดอะ ตอนนี้ก็เกียร์6ละ ถ้ามีเสียงลมแทรกก็พี่ก็ขออภัยด้วยนะ นี่ก็เป็น CB นะ150เฮ้ยรถอะไรวะทุกคนเมื่อกี้แม่งคันโคตรเล็กเลยว่ะ โอ้พี่ก็ไม่ค่อยแบบมาขับรถถึงตลาดอะไรอย่างงี้นะนานๆทีพี่จะมาเพราะว่าปกติพี่ก็อยู่บ้านทำงานอะไรเงี้ยเก็บตังค์แต่งรถ เวฟเยอะซะด้วยนะแถวนี้ โอ้โห แพ้สาวในเครื่องแบบนะ ไปทางนี้ดีกว่า ขออภัยกับเสียงลมด้วยนะเพราะว่าลมมันน่าจะเข้า126นะทุกคนบิดมาเมื่อกี้ มาเรามาจอดแบบว่ารีวิวรถกันแบบ เต็มๆสักหน่อยดีกว่า เอ้าเกียร์บ้านกูอยู่ไหนเจอแล้ว ขออันนี้กุญแจไว้ก่อนนะทุกคน ไม่รู้ภาพมันโฟกัสป่ะนี่นะนี่ก็คือแบบ ไฟ ด้านหลังของรถนะทุกคน มีอะไรอีกอะเกียร์โยงอะ ที่เปลี่ยนใหม่ก็จะมี ที่เปลี่ยนแตกต่างจากเดิมนะ เดี๋ยว ก็จะมี ไฟ เลี้ยวนะ นี่นะทุกคนตอนนี้พี่ยังไม่ได้ใส่ไฟพามานะไฟฉุกเฉินที่ติด2หลอด เราจะมาพูดถึงรถ กันอีกทีก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะก็จะมีท้ายใส่ท้ายสั้นนะทุกคน ไฟเลี้ยว ติดอยู่กับไฟเบรกนะในตัว มีท่อ Akrapovic นะทุกคน คอเท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วก็มีเกียร์โยงของ เกนมานะทุกคน เกียร์โยงเกนมานะเนี่ย ตัวนี้ ท่อ Akrapovic แล้วอะไรอีกอะก็คือมีกระจกปลายแฮนด์ ปลอกแฮนด์ปั๊ม เบรกนะ กระปุก ฝา ก้านไทเท ตัวขาจับไทเทนะ มีอะไรอีก เห็นไหมทุกคน กาดหม้อน้ำนะ แล้วอะไรอีกวะก็น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวก็ ที่พี่มีแผนไว้ก็จะมีอะไรอีกวะ มีแม็กนะทุกคน มีแผนพี่อยากจะเปลี่ยนอยู่พี่อยากได้สี พี่ว่าจะทำรถเป็นแบบว่าพี่จะเปลี่ยนจากสีเขียวไปเลยทุกคนพี่รู้สึกว่ามันไม่ยังไม่โดนอ่ะยังไม่ dark พอนะทุกคนพี่ว่าจะเปลี่ยนเป็น สีม่วงทุกคน เป็นสีม่วงดำ คิดว่าสวยป่ะสีม่วงดำคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนถ้าแบบว่าได้ดูคลิปกันอะไรเงี้ย แม็กพี่ว่าจะเป็นแบบว่าสีดำหรือไม่ก็ขอบม่วงอะไรเงี้ย ก็ประมาณเนี้ย เบาะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนด้วย ท่อตอนนี้ ราคาก็ยังดีอยู่นะทุกคนแต่ว่าพี่ก็ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน พี่จะเปลี่ยนเป็น SC นะทุกคนเป็นท่อกระป๋อง ก็ประมาณเนี้ย แต่ว่าตรงเนี้ยพี่แบบว่าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนี้หรือเปล่า จากสีเขียวเป็นสีม่วง แต่ถ้าสีม่วงมันก็จะแบบ ดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะแบบ ขอบม่วง แต่ว่าเป็นอันนี้อาจจะเป็นคาร์บอนก็ได้ แต่ว่าพี่ดูไว้หมดแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ ยังไงดี นะ ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็แต่งไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็รอดูก็จะมีปั๊มเบรกนะ ที่จะเปลี่ยนใหม่ สายก็จะว่าจะเปลี่ยนเป็นสายถักนะทุกคน ปั๊มเบรก ดิสเบรก อะไรจะเปลี่ยนหมดเลย คือจะแต่งใส่ของแต่งให้หมดอ่ะ แล้วก็ พวกแฟริ่งอ่ะทุกคน พี่ว่าจะ เดี๋ยวเห็นปะ เนี่ย ช่วงตรงเนี้ย พี่จะใส่ทรง F เว้ย แฟริ่งทรง F ของ Mslaz ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง แต่ว่าพี่ชอบยางมาก มันยางโคตรใหญ่อ่ะ ก็โอเคประมาณนี้นะทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะ ก็ ฝากติดตามช่อง X MAS ด้วย ก็ไม่มีอะไรนี่ทรงรถก็ประมาณเนี้ย โดยไกล ไม่อยากรอบตัดนะทุกคน เดี๋ยวมันจะดังไป นี่ก็เป็นหน้าปัดเรือนใหม่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่านะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกัน